หลังจากที่กบได้ไหว้พระทำบุญปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกบก็จะพาไปพบกับงานน้องหมากันค่ะ กับงาน Dog Mini มาราธอนค่ะแหมๆคุณผู้ชมค่ะงานนี้ก็มีสุนัขหลากหลายพันเลยนะคะ ที่มาร่วมงานกันเยอะแยะมากมายทีเดียวเลยนะคะ แต่ว่างานของเรานี่ยังไม่ทันเริ่มเลยนะคะ ฝนก็เทลงมาแล้วนะคะ ทั้งฝนทั้งลมนั้นแรงเลยทีเดียวค่ะ แต่งานก็ไม่ได้หยุดนะคะ ฝนยิ่งตกงานแล้วก็ต้องเริ่มดำเนินต่อไปนะคะ และงานวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะคะ มาเปิดงานด้วยนะคะท่านก็เปิดไปนะคะ บรรยากาศก็รันต่อไปนะคะ แต่ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะคะ แต่พอถึงเวลาที่เราจะแข่งขันมินิมาราธอนน้องหมากันเนี่ยนะคะ ฝนก็หยุดตกขึ้นมาทันทีนะคะ น้องหมาทุกตัวก็เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะคะ เราไปดูภาพน้องหมาบางตัวนะคะ ขณะที่ถูกฝนนะคะ บางตัวนั้นมีภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูสิ บางตัวก็หลบอยู่ข้างเจ้าของ บางตัวก็วิ่งร่าเริงนะคะ แต่ว่าบางตัวก็หนาวจนตัวสั่นเลยนะคะ ก็อย่างว่าล่ะค่ะ คนเองก็ยังหลบฝนอลหม่านกันเลยนะคะ นอกจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ งานนี้เราก็ยังได้รับเกียรติจากศิลปินดาราที่มีน้องหมานะคะ ก็มาแข่งขันกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปูโลกเบี้ยวนะคะ คุณแมทธิวแล้วก็อีกหลาย ๆ คนเลยนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะหนึ่งสองสามอ้าวมาดูกันเลยนะคะ ว่าเจ้าหมาแต่ละตัวนั้นวิ่งกันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ น้องหมาบางตัวนี้วิ่งถึงสี่รอบเลยนะคะ ไหวไหมคะน้องหมาคะแต่ละตัวก็ <laughs> วิ่งกันตับแลบเลยละค่ะ บางตัวก็วิ่งบ้าง บางตัวก็เดินบ้าง บางตัวก็ลิ้นห้อยแล้วนะคะ เหนื่อยกันทั้งคนทั้งหมาเลยละค่ะ และงานนี้เนี่ยนะคะบอกได้เลยนะคะว่าเจ้าน้องหมาทุกตัวก็จะได้รับการฉีดวัคซีนไปด้วยนะคะ น้องหมาทุกตัวนอกจากจะรับฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ น้องหมาก็ยังบริจาคเลือดให้กับน้องหมาอีกด้วยนะคะ งานนี้มีน้องหมาผ่านเกณฑ์สองตัวเท่านั้นนะคะเราก็เลยได้เลือดมาเพียงนิดเดียวค่ะ
Now I'm missing your lips so.